สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักค่ะของท่านที่เกิดในราศีพิจิกค่ะ หรือชาวลัคนาราศีพิจิกสามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างเพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นั่นเองนะคะ ถ้าคุณอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย แอดไลน์ดีที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามานะคะ เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว มันจะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณ ก็จะมีความแม่นยำมากกว่าค่ะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนทั้งสามสถานะค่ะ เราจะเริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสด ในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเช่นไร เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะดูทั้งในเรื่องของการงานการเงินให้ด้วย แต่จะขยายความในเรื่องของความรักให้มากหน่อย เพราะ channel นี้เป็น channel ที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักและความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้พลังงานของคุณเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรก High Priestess ค่ะ ตามมาด้วย Knight of Wands Knight of Pentacles Eight เอ่อ Two of Swords The World และ Knave of Wands นะคะ สภาวะอารมณ์ของคุณเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ค่อยนิ่งนะ แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจเยอะนะคะ และในช่วงเดือนนี้ชาวราศีพิจิกบางทีอาจจะได้คอนแทคหรือได้เกี่ยวข้องกับผู้คนมากมายนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานความสำเร็จที่ทำให้คุณเนี่ยต้องเข้าไปเจอเจอผู้คนนะคะ โดยเฉพาะคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณและคนที่อายุน้อยกว่านะคะมีเรื่องเข้ามาให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจ หรือบางทีถ้าคุณต้องการจะรวมทีมนะคะ จะหา จะหาคนมาร่วมทีมงาน คุณก็ต้องคิดละ ต้องตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเลือกใครดี เพราะว่าทุกๆคนก็มีข้อดีแตกต่างกันไปนั่นเองนะคะ ในสภาวะของความรักนะคะ บ่งชี้ว่าบางทีอาจจะมีเหตุไม่ค่อยได้ดั่งใจ การพูดจาการสื่อสารกันเนี่ยนะคะมันก็พูดจาไม่ค่อยเข้าหูกันสักเท่าไหร่ พูดแบบมะนาวไม่มีน้ำ มันก็ทำให้ชาวราศีพิจิกไม่ค่อยแฮปปี้นัก ไม่ค่อยชื่นชอบนักนะคะ แต่ก็ยังบ่งชี้ในเรื่องของการเงินที่ดีอยู่นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยถือว่าการเงินคุณเนี่ยสภาพคล่องก็ถือว่ายังมั่นคงดีอยู่นะ แม้ว่าการงานต่างๆเนี่ยที่ที่เข้ามาในช่วงนี้จะนำพาชื่อเสียงมาให้ แต่การเงินมันจะตามมาให้ในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นให้เร่งทำงานไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบใจร้อนนะคะ ผลงานของคุณจะเป็นที่ ชื่นชอบของใครหลายๆคนนะคะ ส่วนการเงินมันจะก็จะดีตามมาเป็นลำดับนั่นเองอ่ะมาดูพลังงานของคนรักคู่ครองของ ชาวราศีพิจิกเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่ Hangman ค่ะ ตามมาด้วย Ace of Cups Five of Pentacles Two of Cups ค่ะ Nine of Pentacles และ Four of Pentacles ไพ่เหรียญเกิดขึ้นช่วงปลายๆนะคะ แต่ไพ่ช่วงแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ คนรักคู่ของชาวราศีพิจิกน่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการห่างไกลเดินทางนะคะ หรือมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เขาจะต้องกลับไปแก้ไขนะคะ ในช่วงต้นเดือนอาจจะมีเรื่องใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะค่ะนะคะแล้วก็เกี่ยวพันกับเรื่องของรถราพาหนะการเดินทางอะไรประมาณนั้นนะคะ ช่วงกลางๆเดือนมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้เข้าไปอยู่ในสังคมนะคะและสังคมใหม่ๆเนี่ยนะคะจะชักนำเมตตามหานิยมให้กับคุณนะคะ ชักนำงานโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆได้มาเป็นกอบเป็นกำให้กับคุณนะไพ่เก้าเหรียญและไพ่สี่เหรียญขึ้นมาเป็นสองใบสุดท้าย ด้านการเงินของคนรักคู่ครองชาวราศีพิจิกถือว่านะคะมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนนะคะมีเกณฑ์ที่จะเพิ่มเงินเก็บในบัญชีได้มากขึ้นนะคะจากคนที่เข้ามาโฟกัสคนที่เข้ามานำสิ่งดีๆให้คุณนะคะด้วย เขาเรียกว่าพลังงานของเสน่ห์เมตตาเนี่ยจะเริ่มส่งผลในช่วงตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปของคนรักและคู่ครองชาวราศีพิจิกนะคะเอามาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรนะคะ Ten of Pentacles ค่ะ Seven of Pentacles Ten of Wands Two of Cups Queen of Pentacles The Fool ถือว่าไม่แย่นะความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะมีเรื่องเหนื่อยใจหนักอกหนักใจนะคะแต่มันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเขาอาจจะไม่ค่อยหวานไม่ค่อยโรแมนติกในช่วงต้นๆนะแต่ความสัมพันธ์นี้บ่งชี้ว่านะคะทั้งสองคนไม่ว่าคุณกับคนรักคู่ครองเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็มีงานหนักงานแน่นนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยความสัมพันธ์มันจะเต็มตื้นขึ้นหรือดีขึ้นถ้าการเงินมั่นคงนะคะแล้วก็มองดูแล้วในอนาคตการเงินของคุณค่อนข้างมั่นคงนะคะมั่นคงพอที่คุณคิดอยากจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะถ้าทำกับคนรักคู่ครองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นั่นเองนะคะมาดูว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ไพ่ Travel อืม Con Consciousness of Lack Deserving New Supporting Connection Intuition and Manifestation Manifestation Deception นะคะ พลังงานออกมาในเชิงที่ มีทั้งดีและมีทั้งเสียนะคะไพ่ Oracle เนี่ยบ่งชี้แบบนั้น คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รับมีเกณฑ์เดินทางนะคะ มีเกณฑ์เดินทาง หรือคนรักคู่ครองของชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์เดินทาง แล้วเดินทางเนี่ยบางทีไปแก้ปัญหา ไปแก้ปัญหาอะไรที่มันคาราคาซังทิ้งเอาไว้นะคะ หรืออะไรที่มันถูกบิดเบือนปกปิดซ่อนเร้นนะคะ มีเกณฑ์ที่จะไปแก้ปัญหาเพื่อทำให้มันถูกต้องขึ้นนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้ถ้าเกิดว่าคุณช่วยเหลือคนรักคู่ครองได้ หรือว่าไปทำงานร่วมกันได้นะคะ มันจะเป็น buddy ที่ดีนะคะ แล้วคุณจะได้รับการสมควรที่จะได้รับการใส่ใจจากคนรักและคู่ครองนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกนะคะ ถ้าคุณทำงานที่สามารถที่จะไปร่วมกันได้นะคะ เพราะว่าคนรักคู่ครองชาวราศีพิจิกในช่วงนี้มันมีเกณฑ์เดินทางเข้ามา ถ้าคุณไปกันได้ ช่วยงานเขาได้นะคะ ความรักของคุณก็จะหวานชื่นขึ้น แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งเวลาที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกันนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ทำงานร่วมกันนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงว่าเวลาใครมาเสนองานอะไรนะคะ ทั้งของตัวคุณเองหรือของชาวราศีพิจิก ระวังจะมีเรื่องบางอย่างที่มันปกปิดซ่อนเร้นหรือการ โกหกหลอกลวงไว้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามดึงดูดแต่พลังงานที่ดีเข้ามานะคะ รู้แหละว่าจะมีปัญหาเข้ามา แต่พยายามเลือกคนแล้วก็พยายามคิดถึงแต่สิ่งที่มันเป็น เชิงบวกไว้ก่อน เพื่อดึงดูดเอาคนที่มีทัศนคติในแง่บวกเนี้ยกลับเข้ามาหาคุณด้วยนั่นเองนะคะ ในช่วงเดือนนี้บ่งชี้เลยว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางสำหรับคู่รักชาวราศีพิจิกนะคะ โอเคจบแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีพิจิกกันแล้วนะคะ มาดูพลังงานของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ Ten of Cups ค่ะ Nine of Cups Six of Pentacles Six of Swords Ace of Cups และ Ace of Cups นั่นเองนะคะ พลังงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะอืมนะคะ Ten of Cups มีความสุขกับเรื่องของครอบครัวนะคะ มีความสุขกับเรื่องของตัวเอง Nine of Cups นะคะ Six of Pentacles ชอบทำอะไรที่เกี่ยวพันกับในเรื่องของงานสาธารณกุศลหรือการช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นอะไรประมาณนี้ คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทาง อาจจะเดินทางไปอยู่ใกล้น้ำก็ได้นะคะ การเดินทางครั้งนี้อาจจะไม่ค่อยสะดวก ไม่ค่อยได้รับความ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ สะดวกสบายสักเท่าไหร่นะคะ แต่มันทำให้คุณมีความสุข หรือทำให้คุณได้เจอเจอกับความรักอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ในสถานการณ์ของคนคบคนคุยน่าจะเป็นความรักใหม่ๆที่เกิดขึ้น เพิ่งเกิดขึ้นและทำให้คุณรู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยนะคะ คุณต้องการความรักที่เรียกได้ว่าเติมเต็มกันแบบในระดับของการเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะคะ คุณใช้เวลากับตัวเองมาสักระยะหนึ่งแล้ว คุณช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นนะคะ คุณทำอะไรเพื่อคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะคะ บางทีนะคะ คุณก็ไม่ได้หวังผลว่าไอ้สิ่งที่คุณช่วยเหลือไปมันจะมีอะไรดีๆตอบแทนกลับมานะคะ แต่บางทีมันอาจจะตอบแทนกลับมาโดยโชคชะตา เมื่อไหร่ที่คุณเดินทางห่างไกลออกไปนะคะ คุณอาจจะได้เจอกับพลังงานแปลกๆใหม่ๆ ซึ่งมันเป็นพลังงานดีๆที่วนเวียนกลับเข้ามาเหมือนเป็นแรงดึงดูดที่คุณดึงดูด กลับเข้ามานั่นเองนะคะ ยิ่งคุณส่งพลังงานแบบไหนออกไปนะคะ จักรวาลก็จะส่งพลังงานแบบนั้นโต้ตอบคุณกลับมานั่นเองค่ะอ่ะ มาดูซิ มีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะอืม Hierophant ค่ะ ขอกระเถิบนิดนึง Hierophant และตามมาด้วย The Empress ค่ะ Justice King of Chalices Ace of Chalices โอ้ และ เด็กถือถ้วยค่ะ น่าจะมีข่าวดีสำหรับคุณคุณชาวราศีพิจิกในสถานะคุณคุย ถ้าคุณเพิ่งเริ่มคุยกับใครนะคะ พลังงานของคนที่คุยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ เขาอาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ และเป็นคนที่เมื่อรักใครรักจริง ทุ่มเทแล้วทุ่มเทจริง และก็อยากคบหากันในระยะยาว คนคนนี้อาจจะทำงานอะไรที่เกี่ยวพันกับเอกสารนะคะ หรือเกี่ยวพันกับตัวบทกฎหมาย ทนายความ หรือคนที่ทำงานบริษัทอะไรประมาณนี้ก็เป็นได้นะคะ เขาเองจะเป็นคนที่อายุมากกว่านะคะ ผิวสองสีค่อนไปทางขาวนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอ่อนโยนนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่ามีเสน่ห์ต่อคนรอบข้างนะคะ นำพาเอาความสุขมาให้คุณ นำพาเอาข่าวดีมาให้คุณ ทำให้คุณรู้สึกหลงรัก ทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้ พลังงานของเขาโชว์มาเป็นแบบนี้ มาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเป็นเช่นไรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เก้าดาบขึ้นมาค่ะ สี่ดาบ ห้าดาบ โอ้ ไพ่ดาบทำไมขึ้นเยอะจัง The World ค่ะ Seven of Pentacles และสุดท้ายไพ่หนึ่งดาบนะคะ ช่วงต้นๆในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่ค่อยกล้านะคะ เหมือนกับไว้เชิงดูกันไปแลกันมานะคะ จะนิ่งๆใส่กัน หรือบางทีก็อาจจะเป็นลักษณะของการแอบทำอะไรลับหลัง แอบดูแอบสืบแอบส่องอะไรประมาณนี้ แต่มันมีความรู้สึกดีๆซ่อนอยู่ มันมีความผูกพันที่อยากจะผูกพัน อยากจะเริ่มต้นนะคะ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้แรกๆก็อาจจะเป็นอะไรที่คุณจะต้องเหมือนคอยคาดเดาอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะเขาจะเป็นยังไงทำแบบนี้แล้วเขาจะตอบกลับมาแบบไหนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตัวเขาเองอ่ะก็รู้สึกดีกับคุณนะ เพียงแค่ว่าเหมือนต่างคนต่างมีฟอร์ม ก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกลึกๆภายในใจให้แก่กันและกันรู้ แต่ดูแนวโน้มนะคะ มันมีความมั่นคง มันมีความชัดเจนรออยู่นะในความสัมพันธ์นี้ ก็ถือว่าไม่ได้แย่เสียทีเดียวค่ะนะคะ มาดูว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรต่อนะคะ ไพ่บอกว่า Kindred Partnership Ascended Master The Honoring The Honoring Past Intuition and Manifestation Friend and Courageous และ Playing Itself ไพ่ออกมาดีหมดนะไพ่ Oracle ก็ออกมาเชิงดีหมดทุกอันเลยนะคะ คุณน่าจะเป็น partner ที่เข้าขากันได้อย่างดีนะคะ เป็นคนที่มี การได้รับการปกป้องดูแลคุ้มครอง ไม่ว่าจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่คุณมองไม่เห็นนะคะ จะนำพาเอาในเรื่องของเส้นทางแห่งเกียรติยศ ความสำเร็จชื่อเสียงนะคะ คนคนนี้เข้ามาในลักษณะของความเป็นเพื่อนนะคะ หรือจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็แล้วแต่นะคะ ขอให้คุณ manifest manifest เรื่องราวก็คือการดึงดูดพลังงานที่ดีเข้ามานะคะ คิดถึงแต่ภาพความสุข คิดถึงแต่คนแห่งความสุข คนในความสำคัญของคุณนะคะ เหมือนนึกภาพเหล่านั้นไว้อยู่ตลอดเวลา แล้วอยู่กับตัวเองค่ะ ให้มีความสุข คนคนนี้จะเข้ามา แล้วเข้ามาแบบเรียบง่ายจากแรงดึงดูดของคุณ นำพาเอาความรักความสุขมาให้กับคุณ เป็นการเริ่มต้นคบและเริ่มต้นคุยที่ดี ซึ่งคาดหวังถึง ความสัมพันธ์ในระยะยาวได้นะคะ เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้คนคบคนคุย คุณเจอกับพลังงานที่ดี มีความเข้ากันได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะคาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้จะเติบโตไปในทิศทางที่ดี เพราะฉะนั้นคิดบวกไว้อยู่เรื่อยๆนะคะ และคนคนนี้แหละจะเข้ามาเปลี่ยนความรู้สึกของคุณ ทำให้คุณรู้สึก in love ได้อีกครั้งหนึ่งสำหรับชาวราศีพิจิกในฐานะคนคบคนคุยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อค่ะ คนโสดค่ะ มาดูว่าพลังงานคนโสดเป็นเช่นไรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ห้าถ้วยค่ะ Hierophant Knight of Swords Knight of Chalices Nine of Swords และ The Tower มันเป็นพลังงานของคนที่อยู่นิ่งๆ อืม ถ้าโสดอยู่ก็ยังต้องโสดต่อไปนะคะ ยังไม่ค่อยที่จะเปิดใจให้กับใคร ตัวคุณเองก็ค่อนข้างมีกำแพงด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาเนี่ย ถ้าบางทีแล้วมันไม่ถูกใจคุณนะคะ คุณก็อาจจะ เมิน อืม อาจจะเมิน อาจจะไม่ได้สนอกสนใจเขาอย่างเต็มที่ แม้ว่าเขาคนนั้นจะนำพาเอาความรัก ความรู้สึกดีมาให้กับคุณ แต่ดูเหมือนว่าพลังงานของคุณค่อนข้างจะมีแต่ความ รุ่มร้อนนะคะ บางทีคุณอาจจะเดินจากคนที่เขาชื่นชอบตัวคุณอย่างเต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดนะคะ คนโสดที่ โสดมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ในช่วงนี้มันมีคนเข้ามาชอบคุณ แต่บางทีคุณอาจจะไม่ได้ชอบเขาอย่างเต็มที่ก็ได้ คุณก็พร้อมที่จะปะทะ พร้อมที่จะแบบว่าตัดขาดจากเขานะคะ แล้วก็อยากจะอยู่นิ่งๆ อยากจะอยู่เฉยๆ ไม่อยากที่จะ ต่อล้อต่อเถียง หรือไม่อยากจะ take connection กับใครเลยก็ว่าได้คนโสด อ่ะ มาดูว่าคนที่เขาชื่นชอบคุณอ่ะ เขา เป็นเช่นไร The Lover ค่ะ Temperance Justice The Emperor ค่ะ Nine of Swords และ Ten of Swords ค่ะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะ และเป็นคนที่เขาเรียกว่า เอ่อ เอาแน่เอานอนกับเขาไม่ได้ บางทีเขาก็บทจะมาก็มาแบบทีๆเลย บทจะหายก็หายเลย อะไรประมาณนี้ เป็นคนค่อนข้างมีอีโก้จัด แล้วก็คิดเยอะคิดมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ ค่อนข้างระวังตัวนะคะ เข้ามา เพราะฉะนั้นแล้วชาวราศีพิจิกเนี่ย ก็อาจจะเจอกับพลังงานที่เขาเรียกว่ามีความเป็น เอกลักษณ์เฉพาะตัวค่อนข้างมาก ตัวเขาคนนี้ก็น่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ดูให้ดีๆค่ะว่าพลังงานของเขาอ่ะมันโสดจริงแท้แน่นอนหรือเปล่า หรือบางทีอาจจะยังโสดแต่ว่า โสดแค่เป็นบางเวลานะคะ ความสัมพันธ์กันค้างๆคาๆอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ คุณอาจจะได้เจอเจอกับคนลักษณะแบบนี้เข้ามานะคะ ซึ่งมันทำให้คุณก็ไม่ได้ ไม่ได้อยากเจอกับอะไรที่มันเป็นรักซ้อนรักแทรก เพราะคุณมีความรู้สึกว่าไหนๆคุณก็โสดแล้ว คุณก็อยากเจอคนที่โสดพร้อมๆกัน ถ้าเข้ามาแล้วแบบ ยังไม่ได้โสดจริง คุณก็พร้อมที่จะละเอาไว้ หรือว่าพร้อมที่จะเพิกเฉยกับความสัมพันธ์นี้นะคะ King of Chalices ค่ะ Five of Swords Three of Three of Wands Six of Swords The Tower ค่ะ และ Ace of Swords ในความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ได้ไปต่อ เขาอาจจะชื่นชอบคุณนะคะ แต่คุณไม่ได้ชอบเขากลับมานะคะ เมื่อตบมือข้างเดียวก็ไม่มีทางดัง ก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการพูดคุยสื่อสารกัน แล้วก็เงียบหายกันไปนั่นเองนะคะ เพราะว่าคุณเองก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรที่ยังไม่ ยังไม่ได้ชัดเจนในเรื่องราวของสถานะเนี่ย คุณก็จะไม่อยากที่จะเอาตัวเองเข้าไปพัวพันหรือไปยุ่งเกี่ยว มันจะส่งผลเสียกับคุณได้ในระยะยาว ถ้าเกิดคุณเผลอใจทำให้ไป รับรู้นะคะ เรื่องราวของเขามากจนเกินไปนะคะ Deception ระวังค่ะ การหลอกลวงนะคะ Intuition and Manifest นะคะ Courage กล้าหาญ Joy Joyous Fun Dark Thoughts และ A Creative Endeavor นะคะ ไพ่พลังงานบ่งชี้ว่านะคะ คนที่เข้ามาค่อนข้างที่จะมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นคุณนะคะ เขาอาจจะค่อนข้างกล้าที่จะเข้ามาทำความรู้จักคุณ กล้าที่จะเข้ามาสร้างสีสันสร้างความสุขให้กับคุณ แต่ลึกๆแล้วในใจเขายังมีเรื่องปกปิดซ่อนเร้น ยังมีความคิดอะไรที่ดำมืดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะคบเขาไว้เป็นเพื่อนนะคะ เป็นกัลยาณมิตรได้ แต่อย่าเปิดใจให้เขามาเป็นคนในความรัก เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ย คนที่ จะรู้สึกทุกข์ใจหรือจะรู้สึกผิดหวังได้ก็อาจจะเป็นคุณคุณชาวราศีพิจิก เพราะว่าดูเขาแล้วสถานะเขายังไม่ชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ และพอเวลาเข้ามาอยู่ in relationship กับคุณแล้วปุ๊บเขาก็จะทำให้สถานะของคุณเกิดไม่ชัดเจนขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นวัวพันหลักนะคะ ถ้าตัดไฟได้ให้ตัดไฟที่ต้นลม แล้วอยู่เป็นโสดจะดีกว่าชาวราศีพิจิกในสถานะนี้นะคะ ซึ่งไพ่มันบ่งชี้ว่ามันไม่ได้ดีอย่างเต็มที่ถ้าเกิดจะเปิดใจให้เขาเข้ามาอยู่นะคะ เอาคนเข้ามาในชีวิตเข้ามาง่ายนะ แต่จะเอาคนออกไปจากชีวิตเนี่ยค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกในสถานะโสดต้องคิดให้ดีๆ คิดให้รอบคอบว่าจะ นำเขาเข้ามาในชีวิตดีหรือไม่ ถ้าไม่ได้รักเขาจริงนะคะ ให้เขาอยู่เป็นกัลยาณมิตร อยู่เป็นคนรู้จักที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อยู่รอบข้างจะดีสักกว่านะคะ เพราะฉะนั้น ในพีเรียดนี้สำหรับคนโสดนะคะ เตือนให้ดีสำหรับใครที่เข้ามาก็อาจจะไม่ได้โสดอย่างแท้จริง หรืออาจจะมีเรื่องปกปิดซ่อนเร้นและทำให้คุณรู้สึกแย่ได้ในภายหลังนะคะ โอเค จบแล้วค่ะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เราจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันแพทจะนำมาอัปโหลดให้เป็นประจำนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย